ศาลสมเด็จพระนเรศวรวิเชียรบุรี คนเพชรบูรณ์รู้บ่ครับว่าพระนเรศวรมหาราชนี้มีความสำคัญกับชาววิเชียรครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนครับมื้อนี้ก็พบกับไอ้ลมคนเก่าครับแน่นอนแล้วครับศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนี้ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับที่คู่บ้านคู่เมืองของวิเชียรบุรีครับ คนอำเภออื่นหรือจังหวัดอื่นอาจอีทั้งรู้และก็ยังบ่รู้นะครับไอ้ลมนะครับมื้อนี้ก็เลยหยิบเรื่องนี้มาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาฟังครับ พอพระนเรศวรมหาราชนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับอำเภอวิเชียรบุรีครับและงานบวงสรวงดวงวิญญาณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้นก็จัดทุกปีครับที่อำเภอวิเชียรบุรีบ้านเฮาครับ และประวัติในพงศาวดารของกษัตริย์ไทยนะครับอำเภอวิเชียรบุรีในอดีตนั้นก็มีส่วนร่วมครับในการสู้รบของพระนเรศวรมหาราชครับ ศาลพระนเรศวรมหาราชนี้ก็ตั้งอยู่ตำบลท่าโหลงครับอำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ประวัติความเป็นมาของศาลพระนเรศวรมหาราชนี้ ไอ้หลงผู้เราก็ขอย้อนอดีตไปในพงศาวดารของกษัตริย์ไทยในอดีตครับในสมัยรัชกาลสมเด็จพระมหาธรรมราชา เขมรได้ยกทัพเข้ามากวาดต้อนประชาชนในเขตจังหวัดนครราชสีมา สมเด็จพระมหาธรรมราชาจึงได้มีพระบรมราชโองการให้สมเด็จพระนเรศวรซึ่งในตอนนั้นท่านดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระมหาอุปราชของเมืองพิษณุโลก ในขณะนั้นก็ตรงกับปีพ.ศ.
สองหนึ่งสองห้า ผู้เราก็อีขอเท้าความเพื่ออีเตือนความจำผู้บางคนอาจอีลืมครับ คือพระนเรศวรมหาราชนี่ก็คือคือพระโอรสของสมเด็จพระมหาธรรมราชานั่นเอง แล้วก็สิได้เป็นกษัตริย์องค์ถัดไปครับ กลับมาเล่าเรื่องการยกทัพต่อครับ พอได้รับราชโองการ พระนเรศวรก็ได้ยกทัพหลุดหน้าเสด็จมาถึงเมืองวิเชียรบุรี แล้วโปรดให้พระศรีธรรมรัตน์เจ้าเมืองวิเชียรบุรี และพญาชัยบาดาลเจ้าเมืองชัยบาดาลในขณะนั้นเป็นทัพหน้าไปตีทัพเขมรของพญาละแวกที่เมืองนครราชสีมาให้แพ้พ่ายไป ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและวีรกรรมของบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า เมื่อปีพ.ศ. สองห้าสองห้า นายดำรงนินวงศ์นายอำเภอวิเชียรบุรีพร้อมทั้งข้าราชการพ่อค้าประชาชนอำเภอวิเชียรบุรี จึงร่วมกันสร้างศาลประดิษฐานพระบรมรูปของพระองค์ไว้ที่อำเภอวิเชียรบุรีนี้โดยมีการออกแบบจากกรมศิลปากร และดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. สองห้าสองหก จึงได้ทำพิธีเคลื่อนย้ายพระบรมรูปของพระองค์โดยรถสายพานลำเลียงพลจากบริเวณที่ว่าการอำเภอมายังศาลสมเด็จพระนเรศวรในปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จมาทำพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอีกเช่นกันในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหนึ่งแปด และต่อมาได้ทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีและพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตเสด็จแทนพระองค์ทรงประกอบพิธีเปิดศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอวิเชียรบุรีในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าสองหก นับตั้งแต่ปีพศสองห้าสองเจ็ดเป็นต้นมาชาวอำเภอวิเชียรบุรีก็ได้จัดงานพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นประจำทุกปี ราวๆเดือนมกราซึ่งตรงกับวันกองทัพไทยณบริเวณศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอวิเชียรบุรีในปัจจุบัน นั่นแหละครับประวัติคร่าวๆนะครับของศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอวิเชียรบุรีครับแน่นอนแล้วครับมาแล้วนะครับที่อีกเกี่ยวข้องกับศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่สุด นั่นก็คืองานพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณของศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเองครับไอ้ลมอีพาไปดูภาพกันครับ นั่นแหละครับประวัติที่มาที่ไปนะครับ ของศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่คู่กับอำเภอวิเชียรบุรีและตั้งอยู่ในเพชรบูรณ์บ้านเฮาอีกคือกันครับนี่ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คู่บ้านคู่เมืองเพชรบูรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ไอ้หลมยกมาให้คนอำเภออื่นหรือว่าบ้านอื่นได้รู้และเข้าใจในประวัติที่มาที่ไป ของศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอวิเชียรบุรีครับมื้อนี้ไอ้หลมขอเอาไว้แค่นี้ก่อนครับบุญหลายสายยาวที่ได้พบพ้อกันครับสวัสดีครับ